สวัสดีนะคะ เสียงคุณป้าค่ะนะคะ เสียงจากคุณป้าวันเพ็ญนะคะ วันนี้ก็ มีเรื่องจะคุยให้ฟังนะคะ อ่าก็กล้องนิดหนึ่งนะ วันนี้ป้ามาดูมาดูบ้านนะคะ ก็คือ บ้านเราบางหลังเนี่ย ต้องทาสี คือถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทาสีเพื่อจะให้มันใหม่ เราจะได้ ให้คนเช่าคนมาดูเนี่ยเขาชอบอะนะคะ เสียงมันก็เลยก้องนิดนึงนะคะ เล่าให้ฟังไม่มีอะไรมากหรอกขี้อวด ส่วนจะอยู่ไหนเนี่ย ป้าไม่บอกนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ คุณป้ารับปากกับสามีแล้วว่าจะไม่บอกให้ใครฟังนะคะ ว่าจะไปไหน วันนี้มีเล่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ อีพวกที่อ้างตัวว่าจะปกป้องสถาบันอะแต่ละตัว มันยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วมึงจะเอาอะไรไปปกป้อง กูถามมึงคำหนึ่ง ตัวมึงอะยังไม่เอาตัวไม่รอดกันเลย รัฐเอกเขาเรียกว่าอะไรนะ กษัตริย์ที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะ อ่า เป็นพระราชาที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย ต้องใช้พวกคนพวกเนี้ยที่ใช้อวัยวะเพศเนี่ย อ่า คือ คือไม่พ้นเรื่องอีหีคุยคุยหรอกค่ะ ที่เอามาปกป้องสถาบันนะนะคะ ป้าจะให้ดูเป็นบางตอนแล้วก็ป้าจะมาเล่าเป็นตอนๆนะคะ ให้ฟังนะคะ เริ่มตรงไหนดีเอ่ย อ่ะ ตรงนี้ นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคนพวกเนี้ย มีคดีติดตัวกันทุกคนเลย แต่อยากเป็นข่าวนะคะ อยากจะอุ้ยนี่ฉันเนี่ยปกป้องสถาบันกูถามนะมึงจะเอาอะไรไปปกป้อง อ่ะ คนที่หนึ่งก็คืออีฟ้าหรือว่าอีเก่งคนขายน้ำเต้าหู้ ซึ่งเป็นหนี้เขาทั่ว ไปไหนก็เป็นหนี้เป็นสินเขาแล้วก็โกงเขา แล้วอย่างนี้เหรอจะไปปกป้องสถาบัน สถาบันกระจอกขนาดจะต้องให้พวกมึงอ่ะคนอย่างพวกมึงอ่ะไปไปปกป้องเหรออ่ะ คนที่สองก็คืออี อีติ้ง อีติ้งนี่ใครอ่ะ ก็คือคนที่มาคบกับป้านี่แหละ แล้วป้านี่นักโทษมาตราร้อยสิบสองเชียวนะคะ ใคร มาคุยกับป้าเนี่ยนินทาเจ้ารัวๆค่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งในการฆ่าพระเจ้าตาก แล้วก็ปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นเป็น กษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีค่ะ ก็คือล้มพระเจ้าตากก่อนคุยกับมัน คุยกันเรื่อยนะคะ นะคะ คือกูโหนทุกคน แล้วโหนใครด้วยนะคะ โหนบอลเชิญยิ้ม ไม่รู้จักเขานะคะ แต่คุยอู้ยเหมือนกับรู้จักบอลเชิญยิ้มเนี่ย รู้ รู้ดีอะไรประมาณนะ คือโหนทุกคนคืออยากดังอีเนี่ยนะคะ ผัวเป็นนักร้อง ขอโทษนะคะ กูไม่รู้จักคโนเนม ถ้าไม่มีเรื่องกับจักรบุ๋มเชิญยิ้ม ไม่มีทางรู้จักมันหรอกค่ะ อ้าว คนที่สามเนี่ย ป้าคนเนี้ย ชื่อป้าอะไรวะกูลืมละแต่อีเบอร์สี่เนี่ย อีนี่โหนป้ามานานแล้วค่ะ นะ อีอีอีสมสุขเนี่ยนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกคนพวกเนี้ยแต่ละแต่ละตัวเนี่ย ที่บอกว่าอู้ฉันจะมาปกป้องสถาบันยังกันอย่างนี้น่ะ มันโหน อย่างอื่นไม่ดังแล้วไง ต้องเอาสถาบันมาเล่นต้องโหนของสูงเอาของสูงให้ต่ำเขาวะนะ แล้วไปฟังมันด่าสิ คนพวกนี้ไปฟังมันด่าอีสองตัวนี้เบอร์ห้ากับเบอร์ เบอร์สามเนี่ย ไม่รู้จักแต่เห็นเขาบอกว่าเบอร์ห้านี่ก็เป็นแม่บ้านเป็นหัวหน้าแม่บ้านกับเป็นหัวหน้าคนทำความสะอาดนั่นแหละ นะคะ ส่วนอีเบอร์สี่เนี่ยก็เคยแหมออกออกออกคลิปมาแนะนำให้ดิฉัน ใช้ราแม ทุยเหี้ย เนี่ยขนาดมึงใช้ราแมแล้วนะ ว่ามึงใช้กะละแมทาหน้าดีกว่าคือจำได้แล้วค่ะตอนแรกก็จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นใครเป็นใครบ้างนะคะ โหนอีเหี้ยเนี่ยโหนกู แหมมันอย่าดูสิแต่ละคนผู้ถูกกระทำนะคะหน้าบานเลยกันแต่ละคนแต่ละคน ไปแจ้งความเหยื่อร้องปอทแจ้งความจับมือมืดปลอมเฟซบุ๊กหมิ่นสถาบันเบื้องสูงในเบสดัง เฮ้ย กูฮากับพวกมึงว่ะแต่กูก็กูก็สงสารตำรวจนะที่ต้องรับแจ้งความพวกมึงเนี่ย แต่แต่จะบอกอะไรให้นะอีเหี้ยพวกนี้กูจะเห็นแจ้งความเท็จเพราะอะไรอยากดังแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะโอ้ยนะ อ่ะ ป้าจะพูดนิดเดียวพอ อ่าอันนี้เขามีชื่อให้ขอบอกนะคะข้อมูลต่างๆเนี่ยป้าไป ขโมยเขามาจากห้องมิติใหม่การเมืองตอนแรกป้าก็ไม่ได้สนใจคดีนี้เท่าไหร่หรอกค่ะไม่สนใจคนพวกนี้แต่พอเป็นข่าวโอ้ยทีวีก็ออกอะไรก็ออกนะ เราก็สนใจบ้างล่ะแหมเดี๋ยวตกเทรนไม่ได้หรอกมีเทรนอะไรก็ต้องฟังอ่ะคนแรกนะคะที่ป้าให้ดูเมื่อกี้ กนกวันหมวกสวัยหรือฟ้าหรือเก่งนี่แหละค่ะ ที่มีพฤติกรรมคดคบกับเอียโรสรอนดอนผู้ต้องหารอดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีโรสเนี่ยด่าเจ้าของจริงหมิ่นของจริงกระทืบเจ้าของจริงกูเนี่ยยังพูดเรื่องเดียวนะเรื่องเจ้าร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกของโลกนะคะไม่มีพระราชาประเทศไหนเทียบได้นะคะ แล้วกูก็ไปเอามาจากนิตยสารฟอร์บกูไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเจ้านะแต่อุ้ยประเทศไทยเฮียอะไรก็หมิ่นเออเออเอาที่สบายใจอะแต่ว่าอีโรสก็หมิ่น ดูสิมันครบมันอยากดังนะคะ และยังด่าทอบุพการีหรือว่าแม่มันแล้วก็ด่าอดีตสามีนะคะ ติ้งปวัสอ่าปปวิสา รุ่งเรืองวิโรจน์ก็อีติ้งนั่นแหละที่มาคบกับป้าในอีนี่อยากดังทุกสถานการณ์ค่ะ มีพฤติกรรมระรานคนใน เฟซบุ๊ก อีนี่ฉายาห้าร้อยคดีค่ะเท่าที่รู้นะครับเขาประชดมันจริงๆมันมีสองร้อยกว่าคดีมันแจ้งความคนนั้นคนนี้มันโดนเขาแจ้งมั่งอะไรมั่ง คือสองร้อยกว่าคดีกูถามมึงจำอะไรได้มั่งไหมเนี่ย สมนสุด สุทนสการผู้กระทำผิดหมิ่นประมาทพรบคอมจนมีการฟ้องร้อง ในศาลโจทก์ห้าคนก็ห้าคดีละมึง วิภา สุธารักษ์โดนฟ้องสามโจทก์ขณะ นี้ศาลนครศรีธรรมราชรับฟ้องเรียบร้อยอู้หูดีใจด้วย สมสุข สุคนธมารีมีคดีฟ้องร้องที่พิษณุโลกคดีฉ้อโกงสำหรับสมสุขเนี่ย เท่าที่ป้าแอบตามมาเอ้าพอมันข่าวดังตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะเราก็แอบตามดูสิ เท่าที่รู้นี่ก็นะ จิตอาสาค่ะอ้างจิตอาสาค่ะ หาแดกค่ะไม่มีอะไรมากหรอกป่านนี้สมสุขรวยแล้วค่ะ รับบริจาคค่ะนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ คนนี้ค่ะที่ชื่อฟ้ากนกมันหมวกสวัยให้ข้อมูลว่าลูก ตัวเอง มารดาของนางกนกมันอ่ะพูดเราก็พูดผิดพูดถูกหมวกสวัยให้ข้อมูลว่าลูกสาวตนเองคือนางคือฟ้าหรือว่าอีเก่งเนี่ย ให้ร้ายตัวเองว่าเป็นคนล้มเจ้าคุณคะป้าจะบอกอะไรคุณอย่างนะคะว่าสัญลักษณ์ของคนดีเนี่ย คือคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่มึงอย่ามาตอแหลว่ามึงกตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์แม่มึงเนี่ยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมามึงยังพยายามยัดคุกให้แม่มึง กูไม่รู้หรอกว่ามึงคิดอะไรของมึงอยู่เป็นไงคะเนี่ยพวกที่ปกป้องสถาบันกูจะต้องกตัญญูต่อสถาบัน แต่กับแม่ตัวเองมันไปยัดคดีให้เขา เพราะคนที่จะยัดคดีอะไรหรือฟ้องร้องใครเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะมึงต้องมีคดีเอ้เขาเรียกว่ามีหลักฐานชัดเจนอย่างกูเนี่ยเขาไม่กล้าแจ้งกูตอนนี้หรอกเขากลัวรัฐบาลสวีเดนเล่นงานเอาแต่พอกูเข้าเมืองไทยก็จับกูแต่กูยังไม่สละสัญชาติไทยคือเฮียแม่งสัญชาติไทยก็แม่งสละยากเย็นชิบหายเอาตังกูตั้งเยอะ โอเคเดี๋ยวคุยกันต่อนะคะนี่ไงนะ คนแบบเนี้ยเหรอ จบป หกเนี่ยเหรอแล้วก็เคยตอแหลว่าจบปริญญาเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรออย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยจะปกป้องสถาบัน สถาบันต้องการคนแบบเนี้ยปกป้องเหรอ <laughs> ก่อนนี้มึงจะปกป้องสถาบันนะอีฟ้าหรืออีเก่ง มึงปกป้องครอบครัวมึงก่อนดีกว่าไหมมึงทำตัวเองให้มีแดกก่อนดีไหมมีทำตัวให้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครแล้วก็ชักดาบเขากู้แล้วโกงอย่างมึงดีก่อนไหม อ่ะนะคะ นางกนกกนกวันหมวกสวัยหรือฟ้าอ้างตัว อ้างว่าตนเองน่ารักสถาบันแต่จริงๆแล้วคบกับอีรถลอนดอน เพื่อให้โจมตีคนที่ไม่ชอบหน้าอย่างที่ป้าพูดไปแล้วไง คือจริงๆแล้วเนี่ยเอาสถาบันมาเป็นของเล่นเอาสถาบันมาเป็นหนังหน้าไฟ จริงๆกูไม่ชอบใครกูก็ไปยัดคดีเขานี่นี่นี่ภาพถ่ายนี่เข้าไปที่ปอทนะคะ นี่ไปที่ปอทนะคะแบบอยากดังกันนะนะอ่าโอเค นี่ อุ้ยหลาย channel ค่ะหลาย channel แต่ความจริงคือการทะเลาะวิวาทหมิ่นประมาทกันบน เฟซบุ๊ก นี่เรื่องจริงค่ะ และและไม่เห็นเหรอคะป้าจะพูดให้ฟังว่าอีฟ้ากับอีติ้งเนี่ยมันพยายามโหนป้า อย่างอีฟ้านะมานั่งด่าป้านะจริงๆนะความจริงนะนะ แจ้งความเอาเรื่องก็ได้ ทนายรับทำเรื่องให้แต่เราบอกพูดตรงๆนะไม่อยากเสียเงินหรอก ถามว่าทำไม มันไม่คุ้มค่ากับคนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหมาเห่าเครื่องบินอะพวกมันอะ อีเพชรอีกะลี ขอโทษนะคะถ้ามึงบอกว่ากูเป็นกะหรี่นะกูว่าคนทั้งประเทศไทยอยากเป็นกะหรี่เพราะมีผัวเป็นนักธุรกิจน่ะ นะ นี่เขาไม่เป็นไง ดูแลบ้านกู เสียงก้องๆเนี่ย ที่คุณได้ยินเนี่ย คือมันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะป้ามีบ้านให้คนเช่าค่ะที่ดูไบนะคะ อุ้ย ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่อยู่ละเพราะว่าเดี๋ยวไปโน่นไปนี่นะคะ คือ ส่วนตัวป้าเนี่ยไปโน่นไปนี่อยู่เรื่อยนะคะ แต่ป้าขอใช้ชื่อว่าวันเพ็ญสวีเดนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราเป็นถือพาสปอร์ตสวีเดน ก็ขอใช้คำว่าวันเพ็ญสวีเดน นะคะในบัตรประชาชนที่สวีเดนป้าก็ใช้ใช้สัญชาติเดียวเขาบอกให้ใส่สัญชาติไทยด้วยบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง กูอายเขา นะ ประมาณนั้นอะ เล่าฟังต่อนะคะเอาโอเค นี่ค่ะกลุ่มจิตอาสาที่ท้องสนามหลวงร้องตำรวจปอทหลังจากถูกปลอมเฟซบุ๊กตอแหลค่ะอีดอก เนี่ย คือทุกคนที่ไปร้องเรียนในโดนโดนปลอมเฟซบุ๊กหมดเลยเหรอนี่คือเราเอาตัวเขาเรียกว่าอะไรล้อเลียนล้อเลียนนะคะ เลวร้ายสุดๆคือกลุ่มปกป้องสถาบัน ลุยฟ้องปอทล่าไอ้โม่งปลอมชื่อเฟซบุ๊ก หมิ่นเบื้องสูงตอแหล พวกมึงอยากดังค่ะ อีเหี้ยอีติ้งเนี่ยโหนกูหนักมากเลยนี่อีติ้งเนี่ยอีเนี่ย โหน ไม่เห็นไม่ได้ยินเหรอคะเวลาเขาออกคลิปเนาะวันเพ็ญ my friend วันเพ็ญ my friend คือเขาเป็นเพื่อนดิฉันจริงค่ะคบกับดิฉันด้วยค่ะ แต่ดิฉันไม่เอาออกสื่อค่ะ นางอยากออกสื่อหนักมากจนไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็แกล้งโทรมาหาเราแบบแหมแบบ เฮ้ยอีนี่สิบแปดมงกุฎป้าจะบอกเลยเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังมันมายังไงไปมันยังไงถึงเข้าถึงป้าได้ คิดขนาดว่าป้านี่ก็ไม่ธรรมดาระวังตัวนะ ยังพลาดกับอีนี่ได้อ่ะคิดดูอ่ะความตอแหลสิบแปดมงกุฎของมันนะนะเนี่ยอีอีอีเนี่ยอีอีติ้งเนี่ย ที่ใส่เชือกแล้วก็มีอะไรขาวๆห้อยคอเนี่ยนะ อีอีอีคนที่อยู่ซ้ายมือเนี่ย โอเคนะคะ อ้าว เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างบางตอนมาให้ดูนิดหนึ่ง อ้าวนี่รูปเดียนนะคะ คนนี้คือผัวของอีฟ้าค่ะนะคะก็ออกมาแฉ คือตอนนี้เขาเลิกกันละเพราะว่าอีฟ้าเนี่ยเลิกเขาเลิกกับเขาเพราะว่าอะไรอยากดังอยากไปมีผัวฝรั่งนะเชื่ออีปุ๋ยแต่คนอย่างอีฟ้าเนี่ยบอกซะก่อนนะว่ามันเป็นคนที่ว่าเหมือนกากีอ่ะ นางกากีอ่ะ อ่าเขาเรียกว่า สามารถเปลี่ยนผัวได้ตลอด ถ้าเกิดว่า เอางี้ละกัน เดี๋ยวอ่านแล้วป้าจะเอามาเล่าให้ฟังทีละนิดนะคะ เดี๋ยวคุณสบานเปื้อนคนนี่คือสามีของฟ้านะ ต้องขออนุญาตเอาคำพูดของคุณเนี่ยมาให้สังคมได้รับรู้นะคะ อันนี้เขาคุยกันอันนี้ป้าจะเอามานิดๆหน่อยๆแล้วป้าจะเอาค่อยๆเอาออกมาอ่านให้ฟังนะคะ คุณสปานเพื่อนคนก็บอกว่านี่ ก็แมวนี่แหละครับอะไรๆก็พังหมดข้าวของในบ้านฟ้าไม่เคยรักษาข้าวของเลยครับ คืออีอีฟ้าเนี่ยเลี้ยงแมวค่ะแต่เห็นคนเขาบอกโสโครกมากเลี้ยงแมวโสโครกมากนะคะ อ้าว ก็นี่โอเคนะคะ ยังจำได้ไหมครับยัง ยังจำได้ไหมถ้าทุกคนทราบว่าฟ้าพูดเสมอว่าผมทำอะไร อะไรให้เขามากมายแต่วันนี้มันไม่ใช่ครับเขาโยนทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ผมเพื่อจะโยนเพื่อจะเดินจากไป คือเขากำลังจะบอกว่า เมื่อก่อนอีฟ้าเนี่ย เขาสร้างภาพว่าเขาเนี่ยเป็นเมียคนรวย เป็นเมียคนรวยผัวให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่เสร็จแล้วผัวมาเปิดโปงว่าไม่ใช่ครับนั่นมันอดีตครับผมไม่ได้รวยแล้วครับ แล้วผมก็มีเมียหลายคนแต่เขาก็บอกเขาบอกเขาแมนนะผู้ชายคนนี้เขาแมนเขาแมนพอสมควรเพราะว่าเราดูจากการที่เขารักลูก ส่วนอีฟ้าหรือว่าอีเก่งเนี่ยมันไม่ได้รักลูกมัน ถามว่าป้าทำไมต้องพูดเรื่องนี้เรื่องส่วนตัวเขา ต้องพูดค่ะเพราะอีพวกที่ปกป้องสถาบันทุกตัว ทุกตัวเลยที่ออกมาเป็นข่าวนะชีวิตจริงนะแม่งโคตรบัดซบ ชีวิตจริงนะเป็นเมียน้อยเขาด้วยขายน้ำเต้าหู้รถพ่วงข้างง่อยๆแต่โอ้โหถ้าอยู่ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยกูอยากจะเป็นสาวไฮโซ แล้วมานั่งออกคลิปนั่งจิกด่าคนอื่นเขาอีคนพวกนี้จะต้องให้สังคมได้รับรู้ค่ะว่าที่เห็นหน้ามันสวยๆน่ะชีวิตจริงมันสวยขนาดไหนผัวไม่เอาแล้วนะคะเดี๋ยวทุกวันนี้จะบอกให้ อันนี้ก็ใคร คุณป้า คุณป้าปิ่นแก้วกองลาดเนี่ย แม่อีฟ้าหรืออีเก่งค่ะ เรื่องตอแหลสร้างภาพยกให้มัน อีโคตรดอก มันสร้างภาพว่ามันรักเจ้า ด้วยการไปคบกับอีโรสไงแม่ ป้าแก้วพูดนะคะกะหรี่คือมัน ควยอะไรว่าคนไม่ถึงใจ ต้องควยช้างอีสัตว์คือแม่เขาสุดๆแล้วค่ะ สุดๆจริงๆกับอีอีอีพวกเนี้ย มึงนั่งด่ากูมาตั้งนานแต่กูไม่ค่อยคิดไม่ถือสาหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะอีฟ้า มึงมันก็แค่หมาเห่าเครื่องบิน นี่ชีวิตกูอะทำ นี่ชีวิตกู สามีดูแลมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ เนี่ยก่อนที่มึงจะมาดูแลมึงก่อนที่มึงจะปกป้องคำว่ามึงปกป้องสถาบันน่ะมึงปกป้องตัวมึงให้มันรอดพ้นมีกินมีใช้ไปวันๆหนึ่งก่อนเถอะอีฟ้านะหรือว่าอีเก่งอีอีกนกวันหมวกสวัยเนี่ย พวกนี้แปลกเนาะ อยากดังก็โหนเจ้า โหนทหาร เอานะคะป้าพูดไปสองสองแผ่นกระดาษตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะเอามาค่อยๆพูดให้คุณฟังนะคะ นี่ค่ะป้าแก้ว ป้าแก้วในแกชื่อเล่นชื่ออะไรมาเรียกปิ่นแก้วนะป้าปิ่นแก้วกองราชเนี่ย ป้ายังโดนมัน ป้ายังโดนมันด่าเลยว่าเป็นควายแดงล้มเจ้าทั้งที่เป็นแม่ของมัน แล้วที่สำคัญคุณรู้ไหมคะว่ามันไม่ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ เพราะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีจะกินเขาต้องทำงานหนักนานๆถึงจะมีเงินกินครั้งหนึ่ง คือเขาก็พูดเหมือนตามปกติของคนทั่วไปมันรับไม่ได้มันจะต้องเป็นลูกคนรวย แต่กูบอกมึงนะอีฟ้า กูก็มีแม่จน กูไม่เคยอายเลยว่าแม่กูจนกูไม่เหมือนมึง นะคะ โอเคนะคะมาถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยวป้าจะไปค่อยๆเล่าให้ฟังตอนหน้านะคะเพราะมันก็ผ่านมาสิบเจ็ดนาทีแล้วเราก็จะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ เสียเวลามาก เวลาฟังก็ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะโอเคนะคะป้าจะได้กลับบ้านแล้ววันนี้อากาศร้อนมากร้อนสุดๆคิดถึงสวีเดนเลยบอกตรง แต่เดี๋ยวก็จะต้องไปตะเข็บชายแดนค่ะประเทศไทยอีกอะค่ะ ตะเข็บชายแดนก็เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ก็ไม่บอกหรอกว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะก็ไปกับสามีค่ะนะคะ ก็บอกแค่นี้แหละ แต่ไปเมื่อไหร่ไม่ให้รู้เพราะว่าสามีบอกว่าไม่ต้องไปบอกใครหรอกไปไหนมาไหนอ่ะ เออก็จริงของแกอ่ะแต่ถ้าป้าหายไปบ้าง ต้องเข้าใจกันบ้างนะคะ ว่าบางครั้งจะต้องติดธุระ นะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะรักนะคะทุกๆคนจุ๊บจุ๊บ ป้าแก้ว สู้ๆป้า